แต่เฟือก เย่ ต่อไป น่าจะอีกจะดัง
ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
โอ้ยเกลียดโฆษณา อืม
รับรองรวดเร็ว
อะไรกันพี่มาก คุยเรื่องอะไรอ่ะ
นี่หมายความว่ายังไง ลุงคนนี้เป็นใคร คือมาในห้องได้ยังไง
ตายแล้ว
ใช่ ตายแน่อ๋อพี่รู้แล้ว พี่ไม่อยู่ น่ามีผู้ชายคนใหม่มาแทนที่ อืมมันน่าเจ็บใจ ลุงกว่าเราหล่อกว่าเราไม่พูดสักคำ ทำไม ทำไมถึงไปเลือกคนแก่ บอกพี่น่ะทำไม ตื่นสิลุง เราทำมารยาหรอกนะ พี่ถึงน้ำใจมากแล้ว พี่จากไปเพียงไม่กี่ปี น่าจะดีใจครับ
จ๋า ฟังหน้าอธิบายก่อนได้ไหม
อืมไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น หลักฐานตำตาอย่างนี้ จะมีคำอธิบายอีกเหรอ ดูหน้าขายฉันสิ อ่า อย่านะลุง เดี๋ยวจะหาว่าฉันรังแกคนแก่ เออเข้าใจผิด เข้าใจผิดหมดแล้ว หนูเนี่ยเป็นลูกของแม่นาค แม่เรียกหนูว่าไอ้แดง แต่ว่าหนูชื่อพอลลี่ หนูเป็นลูกพ่อมากจริงๆนะ ไม่เชื่อถามแม่ดู นาค นี่เรื่องจริงเหรอ ฮะเรื่องจริง ทำไมแดงลูกเราแก่อย่างนี้
นาคก็ว่านาคจะเล่าให้ฟัง พี่ก็ไม่ยอมฟัง แล้วที่นาคจะให้นาคทำยังไงล่ะ
เอาละ ทีนี้พี่จะฟัง นาคเล่าไปเถอะ
อีครบสามดาวอ่ะยังไม่หมดเวลานี่หว่า
พ่อจ๋า พ่ออย่าเกลียดแดงนะพ่อ
เมื่อครบกำหนดคลอดไอ้แดง
อิ
ที่อยู่จนสลบ ฉันเจ็บท้องก็ออกมาที่ถนน รถมูลนิธิรับฉันไปส่งที่โรงพยาบาลแต่ยังไม่ทันถึงโรงพยาบาล ฉันทนความเจ็บปวดไม่ไหว ฉันก็เลยขาดใจตาย เพราะไอ้แดงทำพิษ และไม่มีใครช่วย ฉันตายระหว่างทางนั่นเอง
ตาย
บอกความจริงง่ายๆเลยเหรอ
ตายแล้ว
จ้ะ ฉันตายไปแล้ว
ดีไหมพ่อ
ไอ้แดงก็ตาย
ดีใจด้วย
ขณะนี้ เราสองคนอยู่ในฐานะผีพเนจร
ผี ผีเหรอ ใช่แล้วพ่อจ๋า แดงก็เป็นผี แม่ก็เป็นผี เราสองคน รอวันที่พ่อจะกลับมา และแล้ววันนี้ก็มาถึงละ
เล่นที่ด่านเจ็ดเลยแล้วกันด่านหกเล่นไปแล้ว
แม่ดีใจที่สุดที่พ่อกลับมา
ตายไป ฉันก็ยังรักพี่คนเดียว ฉันจะรอพี่อยู่ถึงวันนี้ พี่จ๋า พี่อยู่กับนาคและลูกเถอะนะพี่
ไอ้แดง พ่อ พ่อปวดฉี่พ่อ ไปสิแดงจะรอไม่ใช่ปวดฉี่คราวนี้แรงกว่าเก่า ปวดอึทีเดียวละ เหรอ งั้นพ่อต้องไปไกลๆหน่อยนะ ป่าละเมาะนู่นน่ะไกลหน่อย ขอบใจนะขอบใจโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อื เอากดออกสิ โอ้ย เกม อ๋อกากบาทมันคงไปกดไปกดกดออกวะต้องออกให้กูแล้วเนาะ
พ่อเขาหนีเราไปแล้ว เขารังเกียจเรา
อุ้ย สองพัน ยินดีต้อนรับเข้ามาในร้าน เอาอะไรดี ไม่มีอะไรเพิ่มได้แล้วนี่นี่เตียง อะไรนะ เอาใหม่ดิ รวบรวมไฟทั้งหมด ไฟไม่ไฟไม่ผิด ง่ายดีแท้ นี่ที่วัดน้ำตาลในเลือด
จะพาผัวฉันไปไหนจ๊ะ ที่โคลนที่คุย
มีขาหัก มีไส้เฟือก อันนี้ที่ตรวจหู หลักไป ที่วัดชวนสูง
ไม่ได้
เฮ้ย กดผิด โอ้โห กดผิดแล้วทวบเลย
ไม่ว่าที่ไหน
เกมแม่ง
ฉันไม่ใช่คนหรือยังไง คนจะคนแต่คนที่ตายแล้ว มันน่า ตายแล้ว เสียหายตรงไหนเหรอพี่ทุย หน้ายังสวยพริ้ง หน้าตาแขนขา ยังอยู่ครบสมบูรณ์ มีอะไรที่นาคไม่มี มาหานาคเถอะพี่นาค
ที่วัดชวนสูง
นาคขาดพี่ไม่ได้ พี่นาค
เฮ้ย
เคยบอกว่ารักนาค
ฟ้า กดผิดที่แม่งกดลง
รักใครอื่น
เร็ว สุดๆไปเลยนะ
นาคก็รักพี่ รักก็ด้วยหัวใจนาค ก็เก็บรักของพี่ไว้ได้เต็มหัวใจ
ที่ตรวจหู
เราเคยสัญญากันว่า
ของจริง
รักของเรา
อันเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งเยอะ
จะเป็นอมตะ แม้เวลาจะผ่านร้อยปี แม่ก็มีความรักของใคร
เย้ ครบแล้ว
มาทำลายความรักของเรา
อืม นี่พูดจนพันใจ
พี่จ๋า
หมี ประหลอดวัดไคร่ โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลยังใช้ประหลอดอยู่นะเออแปลก อันนี้ที่วัดสายตา
In the Barbie world.
น่าจะได้คนหนึ่งพอดีมั้ง จบกะแล้ว
ช่องทางช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆของเรา